เพชรเปื้อนคราบโคเลนนั้นยังเป็นเพชร เพียงแต่เช็ดคราบไคลก็ใสสุด หากคุณคือเพชรแท้อย่าท้อทุกข์ เพียงแค่ล้มแล้วก็ลุก บุกต่อไป Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับ ทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม แล้วก็ถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ และก็ที่สำคัญก็ต้องบอกว่าในเมืองปากน้ำโพนั้น ก็ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และก็ยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น แล้วก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข 99 Big 199 เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทาง LINE หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ ที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้ก็จะเป็นมีดส่วนหนึ่งนะครับนะ ที่ได้นำมานะครับก็ ให้ท่านได้รับชมนะครับนะในวันนี้นะ แต่ก็ที่สำคัญก็ต้องบอกว่านะครับก็ มีดแต่ละเล่มนะครับมีดแต่ละเล่มที่ได้วางไว้หน้ากล้องนะครับอยู่ในขณะนี้นะครับนะก็ล้วนแต่ว่าเป็นมีดที่ได้ ผ่านการคัดเลือกนะครับนะได้ผ่านการคัดกรองนะครับก็มาจากประสบการณ์ ตรงของผมเป็นอย่างดีนะครับนะ ก็ ที่ท่านเห็นอยู่นะครับนะก็จะเป็น มีดหลวงพ่อลุ่งนะครับวัดหนองสีนวลนะ ไม่รู้เป็นไรนะครับแต่ใบจริงๆไม่ได้ขาวขนาดนี้นะครับแต่เวลาวางโดนแสงก็จะ ออกเป็นสีขาวเลยนะครับแต่ถ้าดูของจริงแล้วก็งดงามมากนะครับนะ แล้วก็ที่วางไว้ด้านข้างตรง สองฝั่งนะครับตรงนี้จะเป็นมีดด้ามไม้ แกะลายพ่อปู่ท้าวเวส พ่อปู่ฤาษีนะครับพ่อปู่ฤาษีนะ แล้วก็จะเป็นตรงกลางนี่ก็จะเป็นงาแกะของหลวงพ่อเดิมนะครับนะ วัดหนองโพของเรานะ เป็นแกะเป็นภาพของหลวงพ่อเดิมนะครับนะก็ แกะด้วยลายแววนกยุงว่ากันง่ายนะ เอาละนะครับว่าวันนี้ก็จะได้นำเอาเป็นมีดเล่มนี้นะครับเป็นมีด ขนาดเล็กนะครับนะต้องเรียกว่าเป็นมีดปากกาก็ยังได้เลยนะครับก็เนื่องจากว่ามีความยาวประมาณก็ 4-5 นิ้วเท่านั้นเองนะ อาจจะมาให้ท่านได้รับชมนะครับนะ เอาล่ะนะครับก็พูดถึงมีดหลวงพ่อเดิมนะครับก็เราเป็นที่ทราบกันดีนะครับนะ ก็คือ พูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าเมืองปากน้ำโพนะ ก็ ชื่อเสียงของท่านนั้นต้องบอกว่าขจรขจายไปทั่วทุกที่ทุกหนทุกแห่งนะครับนะทั้งในและต่างประเทศเลยทีเดียวนะ เอาล่ะครับก็วันนี้เรามาชมกันนะครับนะ ที่สำคัญนะครับหลักๆในการที่ผมเข้ามานั่งทำคลิปทำวิดีโอนะครับนะในแต่ละคลิปในวิดีโอนั้น ก็ต้องการหลักๆเลยต้องการที่จะนำเอาวัตถุมงคลหรือว่าเครื่องรางของครูบาอาจารย์นะครับในเขตภาคเหนือตอนล่างนะครับไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อลุงหลวงพ่อกันหลวงพ่อกวยและหลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองนะ ก็จะได้นำเอามาเผยแพร่นะครับนะให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะ อย่าลืมนะครับหากท่านไหนนะครับนะหรือว่าจะเป็นท่าน ใหม่นะครับหรือว่าท่านเก่าก็ดีนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมเมื่อท่านชมแล้ว หากท่านเห็นว่าดูดีแล้วก็มีประโยชน์นะครับนะก็อย่าลืมเข้ามาช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะ หรือว่าหากท่านไหนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับโดยเฉพาะท่านใหม่ๆนะครับเมื่อชมแล้วท่านติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรก็อย่าไป เก็บ ปัญหาหรือเก็บข้อสงสัยนะครับเอาไว้เพียงคนเดียวนะติดตรงไหนให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นเลยนะครับนะ ให้กดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 นะ เบอร์ 0863291496 นะครับก็ในทุกๆคำถามนะครับ Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านนะ ยกเว้นเพียงคำถามเดียวและคำตอบเดียวนะครับก็ที่ขออนุญาตเอาไว้ก็จะไม่ได้ตอบให้ท่านนั้นก็คือในเรื่องของเกแท้นะ ก็เนื่องจากว่ามันเป็นคำถามแล้วก็เป็นคำตอบนะครับนะฟังดูแล้วดูเหมือนจะดีนะแต่เมื่อตอบไปแล้วเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะครับนะที่ยิ่งกว่านั้น มันเป็นคำถามและเป็นคำตอบที่ไปทำลายความรู้สึกของคนและคนที่จะถูกทำลายคนแรกนั้นก็จะเป็นผู้ที่ถามเข้ามานะครับก็ขออนุญาตนะ เอาละครับวันนี้ก็นะครับนะจะใช้เวลาสั้นๆนะครับในการทำคลิปนี้นะครับนะเรามาดูกันนะครับว่า มีดเล่มนี้นะครับนะ เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะครับนะยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมนะ นี่นะครับนะ กล้องไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะครับจะเป็นออกฟ้าๆนิดหนึ่งนะ นี่นะครับนะเฉพาะใบนะครับนะมีดเล่มนี้ก็อยู่ที่ ประมาณ 2.5 เท่านั้นเองนะเฉพาะใบนะครับรวมด้ามฝักอยู่ที่ 5 นิ้วนิดๆนะ อยู่ที่ 5 นิ้วนิดๆที่สำคัญนั้นเป็นด้ามจำปีนะครับนะ ก็เรียกว่าเป็นมีดขนาดเป็น มีดปากกาว่ากันง่ายนะ เป็นมีดปากกาเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าเป็นลักษณะเหมือนกับทรงใบอ้วนนิดหนึ่งนะ เป็นพิมพ์นิยมต้องบอกว่าเป็นพิมพ์นิยมนะครับนะ ใครๆก็อยากจะมีไว้ในครอบครองนะครับมีดแบบนี้ก็เนื่องจากว่าเป็นมีดที่พกพา ไปไหนมาไหนก็คือง่ายสะดวกสบายนะครับเป็นมีดขนาดเล็กเป็นมีดขนาดจิ๋วนะส่วนใหญ่นักธุรกิจพ่อค้าแม่ขาย นะครับนะจะชอบกันนะครับจะชอบกันเอาละเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตนะครับจะซูมให้ท่านได้ เห็นนะครับนะรายละเอียดต่างๆนะ ทุกคลิปทุกวิดีโอนะครับจะเน้นซูมนะให้ท่านได้เห็นรายละเอียดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแหมก็ดีหรือจะเป็นฝักก็ดีนะ ฝักจะรัดด้วยหวายนะครับรัดด้วยหวายนี่นะ รัดด้วยหวายนะครับหวายก็เก่ามากเลยทีเดียวนะครับนะ ถ้าเป็นมีดยุคต้นนี่ก็จะอยู่ที่นะครับนะพูดถึงอายุนี่ก็คือต้องบอกว่าอายุ90กว่าปีนะครับหรือว่าเป็น100กว่าปีประมาณนี้นะ นี่นะครับนะก็ เป็นเสมาใบโพนะครับนะเสมาใบโพก็คือ เต็มใบนะเป็นเสมาใบโพเต็มใบนะครับนะ เสมาใบโพนะครับนะอันนี้ก็จะเป็นศิลปะของช่างฉิมนะ นะครับนะเป็นศิลปะของช่างฉิมนะเป็นมีดที่ผ่านการใช้งานมาค่อนข้างที่จะ เยอะนะครับค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวก็ต้องเรียนอย่างนั้นนะ เป็นมีดที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับสันมีดหนามากนะครับนะสันมีดหนานะ เป็นมีดปากกานะครับนะก็ ที่สำคัญเป็นมีดยุคต้นของหลวงพ่อเดิมนะ แล้วก็เป็นศิลปะของช่างฉิมนะครับนะมีดเล่มนี้นะ นี่นะครับเรียกว่าแต่เป็นใบทรงอ้วนนะครับเป็นใบทรงอ้วนนี่นะ ก็สันมีดนะครับหนามากๆเลยทีเดียวนะครับนะ เอาละพอเราเปิดนะครับนะออกมาเราก็ลองไปดูนะครับก็คือในส่วนของภายในของฝักนะเมื่อสักครู่นี้เราชมในส่วนของภายนอกนะครับนะไปแล้ว นะภายนอกนะครับที่เราเห็นก็ว่าเก่าอยู่แต่ข้างในนั้นก็คือย่อมเก่ากว่านะเก่ายิ่งกว่าว่ากันง่ายนะครับนะ ภายในก็เต็มไปด้วยในเรื่องของคราบไคลนะ ก็ดูกันแล้วก็อยากให้ดูนะครับก็คือให้หมดนะครับนะไม่มีอะไรที่ต้องมาปิดบังกันนะ อย่าลืมนะครับหากท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับนะก็ ลองชมด้วยดุลพินิจนะครับนะแล้วก็ด้วยสายตาอันแหลมคมของท่านนะ ก็ หากท่านเห็นว่าในแต่ละคลิปในวิดีโอนะครับดูดีแล้วก็มีประโยชน์นะครับถ้าเป็นอย่างนั้นก็อย่าลืมนะครับก็ให้เข้ามาช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะผมขออนุญาตวางฝักเอาไว้นะครับนะ วางฝักเอาไว้นะ นี่นะครับก็เป็น อีกมิติหนึ่งนะครับนะของมีด ขนาดเล็กขนาดพกพานี่นะครับเรียกว่า มองตรงไหนมุมไหนอย่างไรก็จะเต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์เต็มไปด้วยความงดงามนะ ก็ที่สำคัญนะครับคนจะได้ของดีนะครับหรือว่าไม่ดีไปไว้ในครอบครองการมองก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับจึงมีคำกล่าวอยู่ว่าสองคนนั้นโยนตามช่อง อีกคนหนึ่งมองตรงไหนเท่าไหร่ก็จะเห็นเป็นแต่โคลนตมนะครับนะส่วนอีกคนที่เขามีสายตาที่แหลมคมไม่ว่าเขาจะมองมุมไหนตรงไหนอย่างไรก็จะเห็นแต่เต็มด้วยดวงดาวแพรวๆไปหมดเลยนะ อันนี้ก็เรียนนะครับนะทุกท่านนะครับนะผู้ชมนะครับนะผู้ฟังเอาไว้นะครับนะ ท่านที่นะครับนะลองเข้ามานะครับนะที่มาเยี่ยมชมนะครับลองวิเคราะห์เจาะลึกดูนะครับนะที่ใบมีดนะครับผมวางนิ่งๆนะครับนะต้องการให้ท่านเห็นในเรื่องของคราบไคลนะความเก่านะครับนะ ถึงยุคนะครับนะถึงยุคถึง อายุนะครับนะตามที่ผมได้เรียนเอาไว้นะครับนะ มีดหลวงพ่อเดิมนั้นก็ท่านได้แบ่งเอาไว้ด้วยกัน3ยุคใหญ่ๆนะครับนะก็ยุคที่1นั้นก็เริ่มสร้างตั้งแต่ปีพ.ศ. 2450 เป็นต้นมานะครับนะที่หลวงพ่อเดิมท่านได้สร้างเป็นกิจจลักษณะเลยนะครับนะ จนถึงเขาเรียกว่ามีดยุคต้นนี่นะครับมีดยุคต้นนี่สร้างตั้งแต่ปีพ.ศ. 2450 ไปจนถึงนู้นนะครับนะปีพ.ศ. 2470 นะ นะครับส่วนจากปีพ.ศ. 270 นะครับไปถึงปี 280 อันนั้นถือว่าเป็นมีดยุคกลางทั้งหมดนะ นะครับนะเป็นมีดยุคกลางทั้งหมดนะครับจาก 2480 ไปถึง 2494 นะครับนะก็ถือว่าเป็นมีดยุคปลายของหลวงพ่อเดิมนะ อันนี้ก็นะครับเป็นปีที่หลวงพ่อเดิมท่านได้มรณภาพนะครับนะ ก็คือในปีพ.ศ. 2494 ว่ากันง่ายนะ อันนี้ก็นะครับถ้าหลังจากนั้นไปนะครับถ้าหลังจากนั้นไปก็ ถือว่าไม่ใช่มีดหมอหลวงพ่อเดิมแล้วนะ ถือว่าไม่ใช่แล้วนะครับนะก็จะเป็นมีดของลูกศิษย์ลูกหาแล้วว่ากันง่ายนะ นี่เอามาให้ท่านได้รับชมนะครับนะมีดเล่มนี้นะมีด ยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับเป็นศิลปะของช่างชิมนะ มาให้ท่านได้ดูนะครับทีนี้เราก็มาดูในส่วนของกันนะครับนะมีดเล่มนี้นะ กันก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่สำคัญนะครับนะก็เนื่องจากว่าเป็นจุดที่ได้รวบรวมมวลสาร ต่างๆนะครับนะบรรจุไว้ใน กันนะครับเช่นเกศาของหลวงพ่อก็ดีหรือว่าเป็นแผ่นตะกรุดก็ดีนะ ก็จะถูกบรรจุเอาไว้ในกันนะครับเมื่อบรรจุนะครับมวลสารสำคัญนะครับนะทั้งหมดลงไปแล้วก็จะปิดด้วยข้างนะครับที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นะ นะครับก็จะปิดด้วยข้างนี่นะครับทั้งสองด้านเลยเรียกว่าแน่นปึ๊กเลยทีเดียวนะครับนะ ก็ถือว่าจบสิ้นนะครับถือว่าจบสิ้นนะ นะครับนะก็นี่เป็น กันนะครับนะ แล้วก็ พอดูนะครับในส่วนของกันแล้วก็มาดูในส่วนของ ด้ามนะครับนะ ด้ามที่ท่านเห็นอยู่จะเป็นไม้คูนนะครับนะถ้าเป็นมีดยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมจะนิยมไม้คูนนะครับนะไม้มะขามไม้มะยม นะมาทำเป็นด้ามนะครับคนในยุคนั้นสมัยนั้นก็ล้วนแต่ว่าไม้ทั้งหมดนะครับที่ได้นำมา ทำนะครับนะ มาเป็นวัสดุนะครับนะที่นำมาใช้เกี่ยวกับมีดอาคมนั้นก็ล้วนแต่ว่าเป็นไม้ที่มีทนสิทธิ์อยู่ในตัวนะ นะครับนะ ถ้าพูดถึงไม้คูนเนี่ยต้องเรียกว่าใช้นะครับประโยชน์ได้ตั้งแต่รากยันปลายเลยทีเดียวนะครับนะดอกก็ใช้ได้ใบก็ใช้ได้นะครับเปลือกก็ใช้ได้แก่นก็ใช้ได้หมดเลยนะ เป็นมีดที่มี ทนสิทธิ์อยู่ในตัวนะครับนะหรือภาษาบ้านๆเรียกว่ามีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวว่ากันง่ายนะ ก็ฝากเอาไว้นะครับก็จะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ ลองดูนะครับนะลองดูด้วยนะครับนะลองวิเคราะห์เจาะลึกดูนะครับนะที่สำคัญในแต่ละ เล่มแต่ละคลิปนะครับเวลาเข้ามาดูนี่ก็ต้อง ท่านผู้ชมต้องเลือกนะครับต้องเป็นผู้เลือกเองนะครับนะ ของใช่ไม่ใช่นะครับนะแบบไหนอย่างไรเนี่ยก็ท่านต้องเป็นผู้ที่มองแล้วก็ตัดสินใจนะครับเองนะ พยายามเลือกสิ่งที่ดีแล้วก็มีประโยชน์นะครับไปใช้งานนะครับไปไว้ว่ากันง่ายนะครับจึงมีคำกล่าวอยู่ว่าเขามีสิ่งเลวบ้าง ก็ช่างหัวเขาแต่จงเลือกเอาสิ่งดีๆที่เขามีอยู่จะเป็นประโยชน์กับโลกบ้างนั้นอย่างน่าดู และสิ่งที่ชั่วก็อย่าไปรู้ของเขาเลยจงมองหาสิ่งดีและดีเพียงส่วนเดียว แล้วก็อย่ามัวเที่ยวมองหาสหายเอ๋ยเหมือนเที่ยวมองหาหนวดเต่านั้นตายเปล่าเอ่ยฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริงนะครับประมาณนี้นะ ก็เอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมก็ใช้เวลามาทั้งหมดก็คือ14กับ32วินาทีนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชม ไม่ว่าจะเป็นท่านใหม่หรือว่าจะเป็นท่านเก่าก็ดีนะครับก็อย่าลืมหากท่านเข้ามาติดตามรับชมนะครับนะ เห็นว่าในแต่ละคลิปในวิดีโอนะครับดูดีแล้วก็มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับถ้าเป็นอย่างนั้นก็อย่าลืมนะครับก็ให้เข้ามาช่วยกันกดไลค์และกดแชร์กดติดตามนะ หรือว่าท่านใหม่ๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมเมื่อท่านชมแล้วท่านติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับก็อย่าลืมนะครับนะ ติดตรงไหนก็คือให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นเลยนะให้กดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 นะ เบอร์ 0863291496 นะครับในทุกๆคำถามของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ